สำหรับโปรแกรม Area นะคะ เราต้องยิงคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ อย่างน้อยนะคะ สาม จุดขึ้นไปนะคะ เขาถึงจะคำนวณค่าพื้นที่มาให้เราค่ะ ไฟล์ Data นะคะ ก็คือไฟล์งานเดิมนะคะที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วเราเรียกขึ้นมาคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ ส่วนที่ เอฟ สอง นะคะ Measurement นะคะ จะเป็นการคำนวณหาค่าพื้นที่จากพื้นที่จริงค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาคำนวณหาค่าพื้นที่สามเหลี่ยมกันค่ะ โดยโปรแกรม Area นะคะ ของกล้อง TotalStation ยี่ห้อ GOWIN รุ่น ที เค เอส สามศูนย์สอง อาร์ มือ สอง ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซ็ตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Area นะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรากดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะจากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ กดที่ เอฟ สี่ ค่ะ เมื่อมายังหน้าที่สองแล้วนะคะ ให้เลือกเข้าที่โปรแกรม เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ โปรแกรม Area นะคะ จะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ไฟล์ Data นะคะ ก็คือไฟล์งานเดิมนะคะที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วเราเรียกขึ้นมาคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ ส่วนที่ เอฟ สอง นะคะ Measurement นะคะ จะเป็นการคำนวณหาค่าพื้นที่จากพื้นที่จริงค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้กันที่ เอฟ สอง ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ Don't Use เอฟ สอง ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกของเรานะคะ ที่เราต้องการคำนวณหาค่าพื้นที่ค่ะแล้วให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ เมื่อเรายิงคำนวณในจุดแรกแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะขึ้นเป็นจุดที่สองให้เราค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่สองของเราค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สองของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะตัวกล้องนะคะก็จะดันเป็นจุดที่สามให้เราค่ะ จากนั้นค่ะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สามของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สามของเราแล้วนะคะ ให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม Area นะคะ เราต้องยิงคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ อย่างน้อยนะคะ สาม จุดขึ้นไปนะคะ เขาถึงจะคำนวณค่าพื้นที่มาให้เราค่ะ เมื่อเรายิงครบทั้ง สาม จุดแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็ได้คำนวณค่าพื้นที่มาให้เราแล้วค่ะ ให้เราดูที่ค่าตรงนี้นะคะ ศูนย์จุดสองศูนย์สาม ตารางเมตรตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าพื้นที่สามเหลี่ยมของเราที่เรายิงไว้เมื่อสักครู่ค่ะหากเราต้องการหาค่าพื้นที่ในจุดถัดไปนะคะ หรือว่าต้องการยิงเพิ่มในจุดที่สี่นะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยการวัดจากตารางเมตรนะคะ เป็นหน่วยอื่นๆได้นะคะ โดยกดที่ Unit เอ็กซ์ สาม ค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยการวัดนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นแบบตารางเมตรนะคะ เอฟ สอง นะคะ ก็จะเป็นเฮกเตอร์ค่ะ เอฟ สาม นะคะ จะเป็นตารางฟุตค่ะ ส่วนที่ เอฟ สี่ นะคะ ก็จะเป็นเอเคอร์ค่ะ เราจะเปลี่ยนจากตารางเมตรตรงนี้นะคะ ให้เป็นตารางฟุตนะคะ ก็กดที่ เอฟ สาม ค่ะ หน่วยการวัดด้านหลังนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นตารางฟุตให้เราแบบนี้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Area ในเบื้องต้นค่ะ ค่ะ และนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม Area นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่สาขารังสิตนะคะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number One จังหวัดสมุทรปราการก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ